สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพิริยาเองค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นะคะ ขอให้พี่เพนถูกหวยได้เงินนะคะ <laughs> ขอให้เพนมีโชคถูกหวยได้เงิน มีตังมาซื้อทองอะค่ะ นะคะ นะคะ เพนอยากได้ทองนะคะ <laughs> เพนรักพ่อฟงนะคะ รักแกมากที่สุดในโลก แล้วก็รักสามีทุกคนค่ะ สักวันหนึ่งพ่อฟงก็ต้องเข้าบ้านมาอยู่กับพี่เพนนะคะ และพี่เพนก็จะได้กลับไต้หวันถาวร สองพันสามสิบ ตามคำสั่งท่านพ่อ เพนจะให้พ่อฟงมาช่วยกรอกดินแพ็คดินสามีมาช่วยกรอกดินแพ็คพินแพ็คดินด้วยอะค่ะ เพนไปออกกำลังกายที่โรงงานดินน้องดาเป็นบางวันเท่านั้นแหละค่ะนะคะ ให้พ่อฟงไปช่วยด้วย ไปออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้น้ำหนักลดแล้วก็รูปร่างเซ็กซี่ค่ะนะคะ จริงๆแล้วก็ได้ความขาวของสีผิวด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีผิวจริงๆนะคะ ได้ความขาวกระจ่างใสของสีผิวด้วยอะค่ะนะคะ เพราะว่ามันมันอบมันโดนความร้อนมันอาบน้ำวันละสี่ห้ารอบผิวมันก็เลยขาวกระจ่างใสอะค่ะนะคะ เพนรักพ่อฟงค่ะจ้าสวยเหมือนบงแว็กพิงทั้งสี่คนเลย มีสภาพเหมือนเด็กสิบสามสิบสี่เลยพ่อพ่อฟงชอบเด็กนะคะ ฟงไม่ชอบคนแก่อะไรเงี้ยนะคะ เพนรักป้านะ รักพ่อฟงมากเลย คิดถึงสามีทุกคนเลย พ่ออย่าลืมบอกหวยให้หนูนะ พ่อบอกหวยให้หนูนะนะคะ ถ้าพ่อจะโทรมาหาหนูโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หกสี่เจ็ดสอง เบอร์ป้าหวินนะ พี่อลิซ่าบอกว่าให้ใช้เบอร์โทรป้าหวิน เพราะว่ามันเป็นเบอร์มงคลนะคะ พี่อลิซ่าบอกให้เปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ ก็ใช้ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หกสี่เจ็ดสอง เบอร์โทรศัพท์ของป้าหวิน มันเป็นเบอร์มงคลที่พี่เพนได้มานะคะ มันจะมีโชค มีมีลาภ มีมงคลกับชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ